ฮ่า มีเงินอยู่ ยี่สิบ บาท ทำอะไรดีนะ แอมแอมมีเงินอยู่ ยี่สิบ บาทนั้นเหรอลองมาสมัครสมาชิกช่อง MGame ดูไหมล่ะ ฮะ ช่อง MGame น่ะเหรอ ไม่เห็นรู้จักเลยอ่ะเงออ่ะล้อเล่นล้อเล่น แล้วผมจะได้อะไรบ้างเหรอครับ สิ่งที่น้องจะได้ก็คือ ป้ายสมาชิกที่ติดอยู่หลังชื่อน้องไม่ว่าจะเป็นตอนไลฟ์สด หรือว่าจะเป็นคอมเมนต์ใต้คลิปก็ตาม ชื่อน้องก็จะโดดเด่นโดดเด้งอยู่กับใคร ว้าว ซึ่งป้ายสมาชิกก็จะมีอยู่ หก ระดับด้วยกัน เริ่มต้นด้วยสมาชิกใหม่ สมาชิก หนึ่ง เดือน สมาชิก สอง เดือน สมาชิก หก เดือน สมาชิก สิบสอง เดือน แล้วก็สมาชิก ยี่สิบสี่ เดือน แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะ ยังมีอีโมจิน่ารักน่ารักอีกมากมาย ให้ได้เลือกใช้กันอีกด้วย ว้าว อย่าลืมมาสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะครับ แล้วเจอกัน